เรามาเริ่มข่าวแรกกันเลยค่ะ นายอำเภอชะอำจัดโครงการนำร่องหน้าบ้านหน้ามองค่ะ วันที่ 16 พฤษภาคม 2566 นายกองโทสมศักดิ์แย้มพันนุ้ยในอำเภอชะอำ ในฐานะผู้อำนวยการจิตอาสาพระราชทาน 904 อำเภอชะอำ นำจิตอาสาพระราชทาน 904 อำเภอชะอำ หัวหน้าส่วนราชการ เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง เทศบาลเมืองชะอำ สถานีตำรวจภูธรชะอำ อส.ค่ายเพชรโยธิน ผู้นำชุมชนและชุมชนบ้านหนองตาพด ร่วมกันทำกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาทำความสะอาดริมทาง เก็บขยะปรับแต่งภูมิทัศน์ริมทาง และเส้นทางจักรยานให้สวยงาม ตามโครงการนำร่องหน้าบ้านหน้ามอง เพื่อให้เป็นเมืองท่องเที่ยวน่ากินน่าอยู่น่าท่องเที่ยว ณ บริเวณสามแยกหนองตาพด อำเภอชะอำ นายกองโทสมศักดิ์แย้มพันนุ้ยนายอำเภอชะอำกล่าวว่า ตนในฐานะผู้อำนวยการจิตอาสาพระราชทานอำเภอชะอำ ได้นำส่วนราชการองค์การปกครองส่วนท้องถิ่น และจิตอาสามาช่วยกันทำกิจกรรมจิตอาสา พัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณสามแยกบ้านหนองตาพด บริเวณเส้นทางเลียบชายหาดพบว่ามีขยะเยอะมาก นักท่องเที่ยวผ่านไปผ่านมาไม่สวยงาม จึงได้จัดทำโครงการหน้าบ้านหน้ามอง เพื่อให้เมืองท่องเที่ยวของชะอำสวยงาม เพื่อให้พื้นที่สะอาดสวยงามและได้รับประโยชน์ร่วมกัน ทั้งนี้ตนในนามของนายอำเภอชะอำจึงขอเชิญชวนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และภาคประชาชนในพื้นที่ขอให้ช่วยกันดูแลพื้นที่ของตนเอง ให้สะอาดสวยงามตามโครงการหน้าบ้านหน้ามองบ้านใครบ้านมัน เพราะเมืองชะอำเป็นเมืองท่องเที่ยวน่ากินน่าอยู่น่าเที่ยว เมื่อนักท่องเที่ยวเดินทางผ่านมาเห็นพื้นที่สะอาดสวยงาม ก็จะทำให้มีความประทับใจและอยากกลับมาท่องเที่ยวที่ชะอำ จึงขอเชิญชวนทุกภาคส่วนมาร่วมกันรักษาความสะอาด ทิ้งให้เป็นที่เป็นทางรักษาความสะอาดทิ้งลงถังขยะ ไม่ทิ้งลงข้างทาง หากพบขยะให้ช่วยกันเก็บไปทิ้งในถังขยะ เพื่อให้เมืองชะอำนั้นสวยงามน่าท่องเที่ยว
ครับสวัสดีครับกับผมนายกองโทสมศักดิ์เยี่ยมพนุยนะครับในนามของนายอำเภอชะอำพร้อมกับ อีกบทบาทหนึ่งก็คือผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานอำเภอชะอำวันนี้ก็ได้เชิญชวนนะครับส่วนราชการ องค์กรปกครองท้องถิ่นตลอดทั้งชุมชนนะครับและก็จิตอาสาภาคประชาชนมาช่วยกันทำจิตอาสาพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์นะครับ ก็บริเวณสามแยกบ้านหนองดับพดนะครับ เป็นเส้นด้านในติดทะเลนะครับ เนื่องจาก ผมเห็นว่ามีขยะเยอะนะครับ เยอะมากเลย นะครับนักท่องเที่ยวผ่านไปมาก็จะมันเป็นไม่สวยงามนะครับ พื้นที่ไม่สวยงามไม่เรียบร้อยวันนี้ก็เลย เพื่อจำของเรานะครับ อยากจะทำนำร่องนะครับ ก็เลยชวนจิตอาสามาเก็บขยะนะครับ แล้วก็ ปรับปรุงวิทัศน์นะครับ เมื่อทำแล้วเนี่ยทุกคนจะพื้นที่ก็จะสะอาดสวยงามและได้รับประโยชน์ร่วมกันนะครับ ทั้งนี้กับผมในนามของนายอำเภอชะอำนะครับ ก็อยากจะเชิญชวน องค์กรปกครองท้องถิ่นรวมทั้งภาคประชาชนนะครับในพื้นที่อยากให้ช่วยกันดูแลพื้นที่ของตนเองนะครับ ตามโครงการหน้าบ้านหน้ามองนะครับ บ้านใครบ้านมันพื้นที่ใครพื้นที่มันอยากให้ช่วยกันรักษาความสะอาดนะครับ เพราะว่าเมืองชะอำเราเป็นเมืองท่องเที่ยวนะครับน่ากินน่าอยู่น่าเที่ยวเพราะฉะนั้นเมื่อนักท่องเที่ยวจากต่างจังหวัดเดินทางผ่านหรือเข้ามาเนี่ยเมื่อเห็นพื้นที่สะอาดสวยงามเนี่ยก็จะมีความประทับใจ และก็อยากจะกลับมาเยี่ยมพวกเราอีกนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากจะเชิญชวนทุกภาคส่วนในพื้นที่อำเภอชะอำได้ช่วยกันรักษาความสะอาดนะครับ ทิ้งให้เป็นที่เป็นทาง ทิ้งให้ถังขยะ ไม่ทิ้งลงข้างทาง เมื่อใดที่พบขยะก็ช่วยกันเก็บช่วยเก็บให้เรียบร้อยแล้วนำไปทิ้งในถังขยะนะครับ เพื่อชะอำของเราขอบคุณครับ